สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเข้าขอบนะคะ ขอบผ้าถุงสำเร็จป้ายนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จป้ายเปิดนะคะ ลักษณะนี้นะคะสำหรับผ้าที่หนานะคะ เป็นผ้าไหมแล้วก็หนามากนะคะ หนามากถ้าเราป้ายแบบซ้อนกันเหมือนผ้าถุงสำเร็จทั่วไปเนี่ยมันจะบวมนะคะ มันจะบวมแล้วก็จะหนาเนาะจะแข็งด้วยนะคะ ตรงนี้เราจะลดความหนาความบวมนะคะ ความแข็งนะคะ เราก็จะป้ายเปิดอย่างนี้เลยนะคะ เปิดอย่างนี้เลยนะคะ เปิดตลอดเลยนะคะ เปิดตลอดเลยนะคะ เราก็จะมาใส่ขอบตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะมาบอกเทคนิคเวลาใส่นะคะ เวลาใส่จะไม่ให้ชายห้อยลงมานะคะ ไม่ให้ชายผ้าถุงห้อยลงมาเนาะ เราก็จะยกนะคะ เราก็จะดึงเวลาใส่ขอบนะคะ เราก็ปกติเนี่ยเราจะใส่ขอบแบบสูงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ สูงขึ้นมาเนาะตรงนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยเราจะดึงขึ้นนะคะ เราจะดึงพยายามคือดึงชายตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะคะ ชายเขาจะไม่ห้อยนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูตรงชายข้างล่างตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาก็เวลาเรารีดเราก็จะหันขึ้นไปนิดนึงนะคะ พับ หดขึ้นไปนะคะ เนี่ยพับหดขึ้นไปนิดนึงเนาะ พับแบบนี้นะคะ หดขึ้นไปแบบนี้นิดนึงนะ ให้เขาเฉขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ดึงขึ้นนะคะ เวลาเราพับป้ายไปหากันแล้วนะคะ แลบออกมานะคะ ส่วนด้านป้ายด้านนี้นะคะ เวลาใส่ขอบนะคะ เวลาใส่ขอบเราก็ต้องดึงผ้าขึ้นไปนะคะ ย่นผ้าขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ให้เขาดึงปกติเนี่ย ตรงนี้นะคะ ลายเขาจะเท่ากันนะคะ แล้วเห็นไหมสังเกตไหมคะ สังเกตไหมคะว่าปไอขอบนะคะ ขอบตัวนี้จะลดลงมานะคะ เท่ากับว่าเราดึงชิ้นนี้ขึ้นไปนะคะลายไอขอบตรงนี้ก็จะชนกันพอดีนะคะ ส่วนตรงนี้ลายจะยกขึ้นไปนิดนึงเนาะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเราไม่ยกขึ้นตรงนี้นะคะ เวลาใส่แล้วผ้าถุงมันก็จะห้อยลงมาอย่างนี้เนาะ ลายเขาก็จะไม่เท่ากันนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ลายจะไม่เท่ากันเนาะ ก็ยกหัวตรงนี้ขึ้นนะคะ ส่วนด้านในก็ยกขึ้นข้างในนะคะ ยกหัวขึ้นเหมือนกันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะเป็นผ้าถุงสำเร็จสวยๆเลยนะคะ เป็นผ้าไหมเนาะ เราจะทำแบบนี้นะคะ
มาดูวิธีทำขอบผ้าถุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้ผ้าเคมีหรือว่าผ้าแก้วนะคะ ที่มีกาวนะคะ เนี่ยจะมีกาวอยู่ด้านนี้นะคะ เราก็จะใช้กาวรีดติดกับผ้าที่ทำขอบเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาตัดกันเลยนะคะ มาตัด กี่เส้นนะคะ เราก็วัดไปเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้อยู่3เส้นนะคะ ความกว้างเนาะ ส่วนความยาวนะคะ เราก็วัดเอาที่ผ้าถุงเลยนะคะ ว่าผ้าถุงที่เราป้ายเปิดไว้น่ะ ความยาวมีเท่าไหร่นะคะ เราก็วัดของทุกคนมีเท่าไหร่ก็วัดไปเลยนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นตรงเลยนะคะ ขอบจะเป็นขอบตรงนะคะ ขีดให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมาตัดเนาะ จากนั้นเราก็ทำการตัดเลยนะคะ ตัดให้ได้เส้นทำขอบนะคะ เราจะได้ เส้นขอบเอวที่ ตรงนะคะ ที่เราขีดไว้เลยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาวัดนะคะ วัดให้เท่ากับผ้าถุงที่เราเย็บไว้นะคะ ได้เท่าไหร่เราก็ตัดให้พอดีนะคะ ตัดเสร็จแล้วจะได้นำไปรีดนะคะ วัดให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็ทำการตัดเนาะว่าเราใช้ประมาณกี่นิ้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็วัดนะคะนำขอบที่เราตัดไว้นะคะ มาวัดกับผ้าถุงนะคะ ว่าความยาวได้เท่าไหร่นะคะ วัดให้ได้ขนาดพอดีเนาะแล้วเราก็ตัดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำผ้าที่เราตัดไว้นะคะ ผ้าเคมีผ้าทำขอบเนาะที่เราตัดไว้มาวัดกับผ้าไหมนะคะ ที่เราจะไปทำขอบอีกทีนึงนะคะ เราก็มาวัดเผื่อเย็บเผื่ออะไรให้ด้วยเนาะจากนั้นก็ตัดผ้าไหมออกมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำนะคะผ้าเคมีหรือว่าผ้าแก้วนะคะที่มีกาวเนาะนำด้านกาวนะคะ วางแปะทับลงไปที่ผ้าไหมนะคะ แล้วก็ใช้เตารีดรีดนะคะ รีดผ้ากาวตรงนี้เขาจะมีกาวนะคะ จะติดแน่นเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ เวลาวางนะคะ เราก็เผื่อผ้าเผื่อเย็บด้วยเนาะแล้วก็ใช้กาวนะคะ วาง กาวทานะคะกาวทาแล้วก็ใช้เตารีดทับอีกทีหนึ่งเนาะ พับริมนะคะ พับริมเข้ามาเนาะ พับริมผ้าเข้ามาให้มันติดกับตัวขอบนะคะ เป็นการทำขอบที่ ง่ายมากๆเลยนะคะ แบบนี้เนาะก็เสร็จแล้วก็พับอีกทีนึงนะคะ ใช้เตารีดพับอีกทีนึงเนาะ พับเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ จากนั้นก็พับอีกทีนึงนะคะ หรือพับสองตลบนะคะ พับไปเลยเนาะ แล้วก็รีดนะคะ รีดให้เรียบเนาะ เป็นวิธีทำขอบนะคะ แบบขอบใช้อมนะคะ แบบนี้เนาะ เวลาเข้าขอบใช้อมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเย็บนะคะ เย็บ ตัดหัวก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเย็บก่อนเนาะว่าเราใช้เท่าไหร่นะคะ ความยาวของขอบนะคะ จากนั้นก็จะมา เดินนะคะ จากเดินคิ้วนะคะ คิ้วตรงริมเนาะ ตรงริมหัวด้านบนนะคะ ของขอบนะคะ แล้วก็จะเดินคิ้วไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ เวลาเย็บเข้าขอบจะได้ง่ายนะคะ ขอบจะไม่ปิ้นไปปิ้นมาเนาะ เย็บมาตรงสุดที่หัวนี่เลยนะคะ แล้วก็ย้ำไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเนานะคะ ใช้เข็มหมุดกลัดนะคะ ตรงหัวตรงนี้เนาะ คือด้านเป็นด้านป้ายนะคะ เราเริ่มใส่จากด้านป้ายข้างบนก่อนนะคะ ป้ายแล้วก็ ใช้เข็มหมุดกัดไว้เนาะ เวลาเนี่ยตรงนี้ที่เรายกหัวขึ้นนะคะ เนี่ยเรายกหัวขึ้นเนาะ เอวนะก่อนที่จะมาเข้าขอบนะคะ เราก็ต้องเดินนะคะ ใช้จักรเดินเส้นไว้ก่อนนะคะ เดินตามรอยกิ้งไว้ก่อนเนาะ อย่าลืมยกด้านหัวนะคะ หัวด้านอัน หัวกระโปรงนะคะทั้งด้านในและด้านนอกเนาะ ยกขึ้นมาแล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ กลัดเข็มหมุดแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็ใช้เข็มเนานะคะ เข็มเนาเนาให้ติดกันแบบนี้นะคะ เนาให้ติดกันก่อนเนาะ มาถึงหัวตรงนี้เราก็พับนะคะ พับเก็บส่วนที่เหลือนะคะ เก็บเข้าไปเนาะ แล้วก็เนานะคะ เนาให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำมาเย็บเลยนะคะ เย็บเดินเลย เพราะ สันข้างบนนี้เราเดินคิ้วไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บด้านล่างเนาะ ด้านที่ติดกับตัวกระโปรง ไอตัวผ้าถุงนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ หมุนนะคะ หมุนผ้าเนาะ เย็บขึ้นมาหารอยเดิมที่เราเย็บไว้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเย็บย้ำนะคะ เราจะไม่ย้ำตรงนี้นะคะ เราก็เย็บมาเลย เย็บผ่านมาเลยนะคะ จะไม่ได้หนานะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บด้ายนะคะ ด้ายที่เรา เดินมาเนาะ เดินเริ่มนะคะ เดินเริ่มมาที่เราไม่ได้ย้ำไว้นะคะ เราก็ ใช้เข็มนะคะ ใช้เข็มนะคะ แทงสวนนะคะ แทงสวนกับ รอยเย็บที่เราเย็บมานะคะ สวนกลับมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เราเริ่มเย็บไปเนาะ เราจะเป็นการซ่อนด้ายนะคะ วิธีซ่อนด้ายนะคะ สอดทวนไปเลยนะคะ สอดให้ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ เราจะไม่มีปมผ้าตรงนี้เนาะ ปมได้นะคะ จะเรียบเนาะตรงนี้เนาะ จะเนียนเลยนะคะนะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเข้าขอบนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ จากนั้นเราก็จะนำไปติดตะขอนะคะ ตะขอก็จะมีติด2คู่นะคะ ตรงนี้เนาะ สามารถย้ายได้นะคะ ถ้าอ้วนถ้าผอมเนาะ สามารถย้ายได้เลยนะคะ ติดตะขอแล้วก็สอยชายให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดำไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าผ้าถุงไม่ห้อยนะคะ ผ้าถุงออกมาเป็นผ้าไหมนะคะ จะสวยเรียบเนียบเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ